เขาบอกว่าเขาจะเอาขอรายชื่อคน
วันที่เท่าไหร่กันนะ
วัน
เลือกตั้ง
เลือกตั้งวันที่ 11 มกราคม
รอให้ลูกพี่นำหา โอ้โห
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตำรวจ
ตำรวจเขาเดี๋ยวเขา
บุ๊กเคยมาหมู่ 13ใช่ไหม
เคยหมู่13อะเคย
อ๋อ อ๋อแล้วแต่เขา
แล้วแต่ตำรวจจัดมาใช่ไหมว่าใครจะลงหมู่ไหน
ครับ
เอองั้นต้องถามปอยว่ามัน10 คนหรือมัน8 คน
ไม่เราจัดไปแล้วตำรวจเดี๋ยวเขาจัดใส่เข้ามา
ก็ส่งไปที่โรงพักเองครับ เดี๋ยวโรงพักเป็นคนจัด แต่รอบที่เลือกตั้งผู้ใหญ่อะมันจะ
ความคิดละ
ชุดข้างใน
ว่ามัน10 คนนะมันพร้อมตำรวจหรือเปล่า
เดี๋ยวเขามีตารางมาให้ เดี๋ยวก่อนเขาสิก่อนจะเลือกตั้งเขาสิมีตารางมาให้เขาอ๋อ
ปอเขาจะเอารายชื่อไปก่อน เดี๋ยวให้พี่จ๊อกออกมาเอารายชื่อ ไปถามให้ มัน8 คน
ค่ะ
8 คนรวมผู้อำนวยการศูนย์การเลือกตั้ง
ถ้าเอาหมู่ผู้หมู่เนี่ยเขาก็จะสมัย
คือเอารายชื่อของไอ้ผู้เตยไปนะ
เขาก็จะสบายเพราะเขาคงนี่เป็นพนักงานของอบตนำแล้วก็เป็นผู้สูตรนำที่เคยเอาทุกปีน่ะ มันก็จะคงกัน
อ้าวไม่มาสักที
เขาเลี้ยวไง
เดี๋ยว
มามามา สั่นเข้าซอยไปในป่าไปโผล่
แอ่งแรก
วินไหมเนี่ย
ผ่านไปได้
ถ้าเป็นรถธรรมดาติดแล้วนะ หลุมยังลึก
ฝีหลุมแรกเลยพี่
อ้าว
เอาถอย
อ้าว
ไปไม่ได้ไปทางนู้นเหรอ
ถอยกลับแล้วไงนี่โอ้ย
แกก็สรรหาเข้ามันก็เละนะ
ลุย ไปต่อ
ตาม
มันติดนะ มันมีแต่หลุมนะมาซื้ออ้อยเขาคนน้ำผึ้งอะต้นไม้นั่นน่ะมีแต่หลุม
เอา ไม่เราจะกลับยังไง
น้ำท่วม ไม่ไปโซนทางหมู่8นู่นนะเขาลาดคอนกรีตเป็นหินแล้วว่าในไร่อ้อยอะ
เนาะ ทีมคนนี้เหรอ
น้ำท่วมตอนนั้นอะตรงไปกันอะจำได้ป่ะตอนนั้น
โอ้จะบุกนี่มั้งเนี่ย ไปไม่ได้ดูแล้ว
มันก็เละน้ำขึ้นนะห้วยไอ้เขาเรียกไอ้สุดห้วย